คนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา โดยไชย ณ พล ว่าด้วยอิทธิพล คนโง่ทำอะไรก็อ้างผู้อื่น ความรับผิดชอบจึงไม่เต็มเปี่ยม ไว้ใจไม่ได้เต็มที่ คนฉลาดทำอะไรก็อ้างอุดมคติ แม้หวังดีจริงแต่มักเพ้อเจ้อ แม้ไว้ใจได้ในเรื่องความหวังดี แต่วางใจไม่ได้เต็มที่ในเรื่องความพอดี คนเจ้าปัญญาทำอะไรก็คำนึงถึงประโยชน์ที่เป็นไปได้ และพาทุกฝ่ายสู่เป้าหมายร่วมกัน จึงไว้วางใจได้มากที่สุด เมื่อทราบพฤติของคนโง่ คนฉลาด และคนเจ้าปัญญาแล้ว จงประเมินดูว่าตนอยู่ในจำพวกไหน จากนั้นจงตั้งใจลดความโง่ เพิ่มความฉลาดในตนให้มากขึ้น และพัฒนาความฉลาดสู่ความเจ้าปัญญาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป